กระเบื้องนี่เนาะ
สวัสดีครับอยู่กับผมช่องน้องภักดี
แต่คน
channel ครับ ห่อข้าวต้มครับวันนี้ ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดเด้อ
นี่ครับ
เอานี่หมด
อุปกรณ์ก็มี กล้วย กับข้าวสาร กับถั่วบ่แม่เอิ้นหยังถั่วดำ
ตัวดำเอาอู้กันนะหู
นี่ครับน้องภักดีก็มาห่อด้วยวะ
ห่อเลยห่อเลย ห่อสิลูก
อุปกรณ์ก็มีใบตองครับแล้วก็ห่อแล้วก็เอาตอกมัดแล้วก็ไปต้ม ใส่ถ่าน นี่ครับเอากล้วยใส่แล้วเอาข้าวใส่
พอ มามามา
พับพับพับ
เอามา เอามาไปได้ก็ช่วยทำ
นี่ครับคนห่อ แม่คนห่อครับ
โอ้คักเลยว่าห่อโอ้ตาย ห่อเป็นเด้อโอ้ตายตายตาย
นี่เรียบร้อยครับ
ห่อพับมาข้างนี้สิลูกนี่หกมาแล้วนั่น
เดี๋ยวคอยมาเบิ่งตอนมัดวันนี้แล้วก็ต้ม
สุดยอดความฝีมือพอแล้วลูก
โอ้พอ
เนี่ยมาดูฝีมือ
ไม่เอาหล่าไปต่อมาเมื่อกี้เนี่ยอัน
น้องภักดีครับ
สุดยอดความฝีมือนะ
นี่ครับน้องภักดี
มาดูตรงนี้
พอดีห่อครับปึ๊บ เอาเขาใส่
เขาหมดกระมังนึงเลย
ทำไงต่อครับพอดี ดีครับ เอาอะไรใส่ต่อ
เออถั่ว
โอเคแล้วทำไงต่อครับ
เสร็จแล้วก็ห่อ
โอ้พอแล้วมั้งลูกข้าวเยอะแล้วนะ นี่ ต้องชั่งน้ำหนักก่อนนะครับข้าวสารแล้วก็พับ อีกด้านหนึ่งแล้วพับอีกด้านหนึ่ง ปึ๊บโอ้โห พอดีทำเป็นนะเนี่ย ฟืบ นี่ครับ
สุดยอดความฝีมือครับ
เสร็จแล้วไหนพอดีโชว์ให้ลูก โอ้โห
อายะพอแล้วหนู
เอาเบิ่งตอนต้มครับวันนี้ ต้มแล้วก็ตอนทาซิม แซ่บซ้ำใดข้าวต้มมัด
หนูไปเอาไป
นี่ครับเอาตอกมัดไว้นี่ครับ
นี่ไม่ไรแบบนี้ตัวนี้ก็ไม่ได้
ตอกก็ได้ฟางก็ได้
มีอยู่บ่ฟังอ่ะ
นี่ครับต้องหัดสองอันเด้
อืม
โอ้ผมก็เฮ็ดเปลี่ยนแม่งบ่ยาก
ไม่ไร
นี่
มันไม่ได้โต๊ะอันนั้นนะ
ใช่ไหม
นั่งมา คนยังบ่เลว
เอามาเน็บก่อน
เน็บมันก็เน็บมันนี่ นี่ครับเสร็จแล้ว
มาใส่
ได้หนึ่งอัน
เอามาอีกนี่คืออันนี้
ถ้าคางเดียวเขาเบื่อข้าวต้มมัดเด้ ต้องเป็นครู ก็จะสินได้มัดหากัน
แต่ไม่ได้เอสาม
โอ้ยไปซื้อส่งตีนนี่เลย
ซื้ออยู่บ้านอันนี้นี่
นี่ครับ
ไปรีบสิน
ข้าวต้มมัดเรียบร้อย
เบอร์แล้วก็มี
แล้วก็มัดให้มันเบิดครับ
พระเอาสาม
ได้สองอันแล้ว
น่ะเราสามแล้วเนี่ย เยลาน เยสำราน
นี่ครับสองอันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองเฮ็ดเบิ่งครับ
แต่ว่ามันไม่ได้เสื้อถุงเอาเสื้อแบบอัน นั้นเอานะ นี่
มาเบิ่งตอนต้มแล้วก็ตอนซิมเลยครับวันนี้
เกะมาดูอันนั้นโตะ